Asset World Corporation ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของไทยที่มุ่งเน้นตอบสนองไลฟ์สไตล์แบบครบวงจร สร้างประวัติศาสตร์ใหม่แห่งวงการค้าส่ง AEC Trade Center PANTIP WHOLESALE Destination ปักหมุดจุดหมายด้านการค้าส่งใจกลางกรุงตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขายในที่เดียว
ก็วันนี้เป็นวันมงคลและก็เป็นวันฤกษ์ดีที่ได้มีการร่วมลงนามกับกระทรวงพาณิชย์กรมส่งเสริมการส่งออก และก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP นะคะที่ได้ร่วมกันสร้างความแข็งแกร่งให้กับผู้ประกอบการไทย ที่จะส่งเสริมข้อมูลการตลาดร่วมสนับสนุน และก็สร้างคอนเซปต์และโมเดล ให้สถานที่แห่งนี้นอกจากตอบโจทย์แล้วยังมี Solution Service Center ที่จะเป็นโมเดล support ผู้ประกอบการให้เพิ่มขีดการแข่งขัน และก็เพิ่มศักยภาพที่จะค้าขายไปในตลาดระดับสากลทั่วโลกค่ะ
พร้อมเปิดต้อนรับลูกค้าด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษใน 7 วันแรก ลุ้นรับ iPhone 12 และที่พักโรงแรมสุดหรูในเครือ ของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท และพบกับแคมเปญใหญ่ Big Festivals เทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปี เลือกช็อปของขวัญของชำร่วยในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงในราคาต้นทาง ตั้งแต่วันนี้จนถึง 3 มกราคม ปี 2564 ค่ะ